สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็พาทุกคนนะคะมาชมร้านอาหารที่อยู่บนภูเขานะ แล้วก็พาชมวิวรอบๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่ เล่นสำหรับเด็กด้วยนะคะ มีชิงช้า แล้วก็นี่คือบรรยากาศรอบๆ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วเรามาดูดอกไม้นะคะ ที่กำลังแบบ เอ่อ ออกดอกนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะได้เห็นดอกไม้ที่แบบว่า เพิ่งออกดอกนะคะทุกคน นี่ สวยมากๆเลย บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน เราจะให้ เอิ่มความรู้แก่น้องๆนะคะ ที่ติดตามรักนะคะ ติดตามพี่รักเนาะหรือคนอื่นนะคะที่ เอ่อสนใจ เรื่องราวของรักนะคะ ที่รักจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ อารมณ์และความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่มาจากหัวใจนะคะ ก็คือความสุขนะคะ ความสุข นำพาความสำเร็จ นำความสุขนำพาโชคดี ความสุขนำพา วาสนาดี บุญวาสนาดีก็คือจิตใจของเราที่มีความสุขนะคะ ทำดีละเว้นชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ก็คือทำจิตใจให้ดี ไม่เกลียดใครนะคะ ไม่โกรธใคร ไม่อาฆาต ไม่พยาบาทใครนะคะ ให้อภัย และก็มีความสุข มีจิตใจที่ดี มีเมตตากรุณา นี่นะคะทุกคน และก็รักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี บรรยากาศสวยมาก ส่งตรงจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เอ่อ ขอให้คิดบวก คิดที่ ขอให้คิดดี คิดบวก แล้วก็รู้สึกดีให้มากๆนะคะ รู้สึกดีมีความสุข รู้สึกดีให้มากๆนะคะ รู้สึกมีความสุขนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งปันเรื่องพวกนี้อีกเนาะ มันสำคัญมากๆเลย มันทำให้ชีวิตเรานะคะ มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป